ค่ะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่สุรินทร์นะคะ กับที่นาของน้องปุ๋ยกับคุณอุ้ยอะนะคะ น้องปุ๋ยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อทัศนีศรีรินเรอร์ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่บ้านตะองนะคะ นานี่ก็อยู่มีพื้นที่ทั้งหมด 27 ไร่ค่ะ
โอ้ สวยมากเลยใกล้เกี่ยวแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วใช้โสมแดงมาตั้งแต่เริ่มต้นเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ฉีดไปกี่เที่ยวเอ่ย
อันนี้ตั้งแต่เริ่มหว่านได้ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ
อ๋อค่ะ ใช้ตั้งแต่ตอนอายุ1 เดือนนะคะ
ค่ะ
แล้วฉีดโสมแดง
สมแดงอย่างเดียวเลยค่ะ
อย่างเดียวเลยไม่ได้ใช้อะไรอย่างอื่นเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใช้ปุ๋ยเยอะไหม
ปุ๋ยไม่ค่อยเยอะนะคะ
ค่ะ
รอบแรกก็คือมันจะได้ประหยัดตั้งแต่ต้นทุนรอบแรกเลย พอรอบสองก็ใช้นิดเดียวเลยค่ะ เพราะว่าตอนรอบแรกนี่ข้าวคือเขียวแล้ว
อืม อือฮึ
ก็เลยใส่ปุ๋ยเสริมนิดหน่อย ปุ๋ยเคมีนิดหน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ข้าวอะไรข้าวหอม
อันนี้ข้าวหอมมะลิกข15ค่ะ
อ๋อของจังหวัดสุรินทร์เลยนะ
ค่ะ
ของหอมมะลิแท้เลยนะอืมครับเราใช้โสมแดงมานานหรือยัง
ค่ะ ใช้มานานแล้วค่ะ ตั้งแต่ แรกๆเลยค่ะ
ตั้งแต่รุ่น4 ลิตรเนี่ยนะ
ค่ะ
โอ้เป็น10 ปีเนาะ
ค่ะ
โอ้ใช้มาต่อเนื่องเลย
ประทับใจอะไรกับโสมแดง
อันนี้ก็คือด้วยความที่มันเป็นชีวภาพนะคะก็คือปลอดภัยแล้วก็อีก
อืม
อืม
อย่างถ้าเทียบกับเคมีแล้วก็คือมันประหยัดกว่า
ค่ะ
ค่ะ
อืม
คือราคามันฉีดได้หลายไร่ค่ะ ต่อขวด
อืม
ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วผลผลิต
ผลผลิตคือข้าวมีน้ำหนักค่ะ รู้สึกว่าได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น
อืม
จากที่แบบว่าเมื่อก่อนก็คือ
ค่ะ
พอเราเริ่มฉีดนะรู้สึกว่าข้าวนี่ก็จะได้น้ำหนักเพิ่มมาเพิ่มหลายตันอยู่
อืม ค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยมีโรคกวนใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้จะคุมโรคได้หลายอย่างเลยค่ะ
แต่เห็นคุณอุ้ย
หนอน
พ่อบ้านบอกว่าใช้โสมแดงอย่างเดียวเลย
ค่ะ
ไม่ใช้อย่างอื่นเลยเหรอ
ไม่เลยค่ะ เคยตอนมันเป็นเชื้อราเคยลองใช้เคมีอยู่แต่พอเราใช้ได้
อืม
ต้นทุนสูง แล้วมันฉีดได้ น้อยอะค่ะ
อืม
คือแล้วคราวนี้มันใช้เสร็จแล้วมันกลับมาเป็นอีก มันเหมือนแบบ มันต้องใช้ไปตลอด
อือฮะ
แล้วคือเราก็เลยหันมากลับมาใช้อันนี้ เพราะว่าเรา ทานเองด้วยอะไรด้วยมันปลอดภัย
อ
ค่ะ
อืม
ืมหมายถึงว่าข้าวเนี่ยนะใช้โสมแดงแล้วไม่มีพวกสารเคมีหรือว่า
ค่ะ
ค่ะ
สารพิษปนอยู่ในเม็ดข้าวใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้
ค่ะ
คือ โสมแดงอย่างเดียวไม่ปนอย่างอื่นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ยาเชื้อรา
อืม
อันนี้ไม่ใช้
ไม่ใช้
ไม่
เลย
ยาหนอน
ใช้
ไม่ใช้เลยค่ะ
อืม
โสมแดงล้วนๆค่ะนะคะกับเติมปุ๋ยบ้างเท่านั้นเอง
ก็คือถ้ามีหนอนมีอะไรรู้สึกว่าฉีดไปหนอนรู้สึกจะไม่กินอีกเลย
อืม ไม่มากวนนะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับอ๋อคือสาเหตุที่หนอนมันไม่มากวนเนี่ยเพราะว่าต้นพืชมันแข็งแรงไม่คือไม่ได้ไปฆ่าหนอนนะ
อ่า
ค่ะ
ต้นพืชมันแข็งแรง
ค่ะ
แล้วก็ทำให้หนอนเนี่ยถ้าจะกินแปลงเราเนี่ยเขาไม่กินแล้วเจ็บแข้วนะเขาไม่กินแปลง
<laughs> ต้นแข็งใบแข็งอย่างนั้นใช่ไหมคะอือฮึประทับใจไหมคะ
เออใช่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 
ค่ะค่ะ
จะใช้ต่อเนื่อง
ใช้ต่อแล้วค่ะ
ต่อเนื่องค่ะขอบคุณค่ะ
ครับทีนี้อยู่ที่ไหนได้อีกครั้งหนึ่งนะตำบล
ค่ะ
ตำบลตะองค่ะ
อำเภอ
อำเภอ
อำเภอเมือง
จังหวัด
จังหวัด
จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
อ่าค่ะ
จังหวัดสุรินทร์เนาะ ครับ เนาะขอบคุณมากเลย แล้วก็เดี๋ยว จะทำต่ออีกคลิปนะอาจารย์นะเออครับ
ได้ค่ะ ติดตามกันนะคะ เรื่องงานเรื่องเที่ยวเรื่องเดียวกัน
ขอบคุณนะครับ